นี่ครับเรามาอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ วันนี้ครับผมรอครับ
นี่ทัดเป่าอีนะครับ
เขากำลังเล่นโทรศัพท์นะครับ
แล้วดันกล้องคอยไปหุ่นเสื้อผ้าคอยดันไปหุ่น
ดูนะครับเขาสั่งผมได้นะครับแต่ผมไม่ทำนะครับ เขากำลังคุยครับ
เราจะมาดูผู้สาวเขากันนะครับ
โอ้เมนผู้ชาย
โอ้ยกระนำ
นั่นครับได้ครับเห็นไหมครับโอ้โห
สว่าง
ขอโทษเลยนะครับเนี่ย เราจะลงข้างล่างกันนะครับ ปะ
เราก็เข้าไปใกล้ๆแล้วนะครับ
ช่อง กล้องปะ ช่างกล้องปะ ไม่ต้องเล่นอยู่นี่ ขอลงตู้บักลายเถื่อ
ลงน้ำไป
ลงนะบักมา
บุเสื้อสองคน
บักมา
บุเสื้อ
เอ้ย บักแดน
บุเสื้ออีก มันต้องมีอีก
บ่มี
สุลงไปเห็นยัง
กินกับข้าว มันซื้อปลากระป๋อง อ้าววันนี้ครับ ช่างกล้อง ซูมกล้องเลยครับซูมกล้องเลยครับ ซูมกล้องนะครับซูมกล้องนะครับ
เอาจะขึ้นไปวะ นี่
วิวเยอะนะครับช่วงนี้โอ้โหถ่ายคลิปอย่างอร่อยอร่อยอาหารมา
นี่
อันนี้บ้าน น้องเสือดุ
เราจะพาไปทัวร์กันนะครับ
นะครับ เราจะไปประเทศ
เนี่ยรถเราก็มีนะครับเนี่ยสองคันเลยเดี๋ยวขี่คันนี้นะครับผม
ผมจะขับให้ครับ
ต่อยเลยสัก ปะ เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า เจอได้นะครับใครอยากเล่นเอาอีก
เราจะพาไปดู
ตาย ตายไป
เราจะพาไปดูคุณโยนะครับ ชอบเลี้ยงไก่นะครับ
คุณโย
เซนโยฮาร่านะครับ
นายทาร่านาย ดูไก่เขาสิครับ
ไก่โคตร
เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ดูสิครับ
เห็นไหมครับ ดูนะครับดูครับ
หรือว่าอะไรแห้งนี่
นั่นครับเขาเลี้ยงไก่นะครับ
เรามาเจอกับ
ไล่สดหรือไล่แห้งนี่
ไล่แห้งไล่แห้งครับไล่แห้ง เอาถือ อย่าให้มันสั้นไล่เด้
นี่นะครับ เห็นปะครับ
เราก็นำจุดแล้ว
นี่ตามจริงเขาถ่ายคลิปนะครับ คนนี้นะครับ โอ้ยเขาปิดแล้วครับออกครับออกครับ โอ้ยนี่ครับเขาเลี้ยงไก่ครับ
ห้องเกรดด้วยไหมนาย
ไม่ครับไม่ครับ
ลง YouTube เลยนะนี่